วันนั้นเนี่ยเราตอบคำถามได้ดี ตรงคำถามตรงเนื้อเรื่อง แต่ว่าอาจจะไปตายตรงที่ว่าเขียนแล้วเนี่ย grammar เนี่ยอ่านไม่รู้เรื่อง จะทำให้คะแนนเนี่ยลดลงไปได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของสิ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยในการเขียน writing นะคะ IELTS นะคะ นั่นก็คือ grammar นั่นเองนะคะ เพราะว่าการใช้ grammar เนี่ยถึงแม้ว่าน้อง ๆ หลาย ๆ คนจะรู้สึกว่าเออวันนั้นเนี่ยเราตอบคำถามได้ดีนะตรงคำถามตรงเนื้อเรื่อง เนื้อหาคอนเทนต์อะไรดีไปหมดเลย แต่ว่าอาจจะไปตายตรงที่ว่าเวลาเขียนแล้วเนี่ย grammar เนี่ยอ่านไม่รู้เรื่อง จะทำให้คะแนนในส่วนของ grammatical range and accuracy เนี่ยลดลงไปได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ เวลาที่เราจะเขียน writing เนี่ยนะคะ มันจะมี grammar point อะไรบ้างที่เราจะต้องนะสนใจแล้วก็จะต้องใช้นะมีหลายเรื่องเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยจากประสบการณ์การสอนนะ ก็จะมาพูดถึง 5 หัวข้อที่สำคัญที่สุดในการที่น้องๆเนี่ยจะทำคะแนนให้ได้ดีค่ะ มีอะไรกันบ้างมาดูกันเลยนะคะให้อันดับหนึ่งเลยนะคะ ของสิ่งที่สมควรค่าในการนำไปใช้ในการ writing นั่นก็คือเรื่องของประโยค complex sentence ก็คือประโยคความซ้อนนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สมมติแทนที่เราจะบอกว่าวันนี้อากาศดี อันนี้เป็นประโยคความเดียว simple sentence วันนี้อากาศดีนะ อย่างนี้เนี่ยคะแนนไม่ค่อยขึ้นนะคะ ถ้าเกิดสมมุติเราอยากจะให้มันมีความมี range อย่างนี้นะคะ เราอาจจะพูดว่า ถึงแม้ว่าเมื่อวานจะฝนตก แต่วันนี้อากาศดี แบบนี้นะคะอันนี้จะได้คะแนนเยอะขึ้นเลยค่ะ โครงสร้างประโยคที่อย่างเช่นใช้คำว่า even though แม้ว่า although แม้ว่าอะไรพวกนี้นะคะ จะทำให้ประโยคของเราเนี่ยมีความลึกซึ้งมากขึ้น แล้วจะได้คะแนนดีนะคะ อันที่2นะคะก็คือเป็นเรื่องของ linking words หรือบางครั้งเนี่ยเราก็จะเรียกมันว่า transition words นะคะ คนตรวจข้อสอบของเราหรือ examiner เนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาต้องตรวจข้อสอบหลาย ๆ คนใช่ไหมเขาจะอ่านทุกอย่างละเอียดไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยไอตัว linking words เนี่ยจะทำให้การอ่านเนี่ยมันดูเป็นภาพรวมมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น เขาอ่านเห็นคำว่า in contrast เขาจะรู้เลยว่าสิ่งที่เรากำลังจะพูดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับสิ่งที่อยู่ในประโยคข้างหน้า ถ้าเขาเห็นคำว่า for example เนี่ยเขาจะรู้เลยว่าสิ่งนี้เป็นตัวอย่างของสิ่งที่อยู่ข้างหน้า หรือสมมุติเขาเห็นว่าเราเขียน task one นะที่เป็น step ของการทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เราอาจจะต้องใส่ transition word ที่บอกว่า first then next อย่างแรกถัดมาต่อจากนั้น แบบนี้มันทำให้คนอ่านเนี่ยไม่ต้องใช้พลังงานมากในการอ่าน และทำให้การอ่านมันเป็น natural และ flow ที่สุด เป็นเรื่องที่3นั่นก็คือเรื่อง tense นั่นเองนะคะ ซึ่งเรื่อง tense เนี่ยก็เป็นเรื่องที่จริง ๆ แล้วว่าไม่ยากมากนะ แต่พี่คิดว่าเราหลาย ๆ คนเนี่ยจะรู้สึกยาก เพราะว่าเวลาเรียนเนี่ยเราเรียน tense เนี่ยมีตั้ง 12 tense นะคะที่เราไม่รู้ว่าจะเอา tense อะไรไปใช้หรือไม่ใช้ดี แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยการเขียน writing IELTS เราใช้อยู่ไม่กี่ tense นะคะ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเป็น task 1 เขาอยากจะให้เราอธิบายเรื่องของการทำงานของเครื่องจักรสักอย่างหนึ่ง แน่นอนอันนี้เป็น present simple tense เพราะว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นข้อเท็จจริงต้องใช้ present simple tense แต่สมมุติว่านะเป็น task 2 ค่ะ เป็น essay เนี่ยเขาถามเราถึงเรื่องในอดีต เช่น เขาอยากจะให้เราเปรียบเทียบถึงวิธีการสื่อสารในอดีต ตอนที่เรายังไม่มีโทรศัพท์มือถือ กับในปัจจุบันที่เรามีโทรศัพท์มือถือแล้วเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไร แน่นอนค่ะว่าสิ่งที่อยู่ในอดีตจะต้องใช้เป็น past simple และสิ่งที่อยู่ใน present ก็คือต้องใช้เป็น present simple นั่นเอง เราแค่คิดว่าสิ่งต่างๆ เหล่านี้มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ มันเป็นข้อเท็จจริงในปัจจุบันหรือข้อเท็จจริงในอดีต นั้นโดยมากเนี่ยใช้อยู่2 tense นี้จะมี future นิดหน่อยค่ะทุกคน เรื่อง tense ก็เป็นเรื่องที่สำคัญสำคัญแต่ไม่ยุบยับ เรื่องถัดมาค่ะก็คือเรื่องของ subject verb agreement นะคะ ก็คือความสอดคล้องกันระหว่างประธานกับกริยา กฎที่นะน้องๆ เด็กไทยเราท่องมาเลยตลอดก็คือ ประธานเอกพจน์กริยาเติม s พหูพจน์ไม่เติม s น้องๆ หลายๆคนบอกโอ๊ยสบายมากนะเพราะว่าเป็นกฎที่ท่องมาตั้งแต่ตอนอยู่ประถม แต่พอเราไปเขียนจริงๆเนี่ยนะ250 คำ 150 คำของเราเนี่ยมันมีความลืมเกิดขึ้นได้ เวลาที่น้องๆผิด grammar เนี่ยมันจะเป็นการผิดเล็กๆน้อยๆนะอย่างเช่น ประธานเอกพจน์กริยาก็ไม่เติม s อย่างเงี้ยนะคะเป็นต้นนะดังนั้นเนี่ยพวกนี้เนี่ยน้องๆต้องระวังเอาไว้เลยค่ะ มันไม่ต้องการความรู้มาก แต่ว่ามันต้องการความระมัดระวัง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะเป็นไปได้นะ ก่อนที่จะส่งข้อสอบไปให้เขาตรวจเนี่ยก็ควรจะมีประมาณสัก 5 นาทีในการเช็คพวก grammar error เล็กๆ น้อยๆ นี้อย่าให้เกิดขึ้นค่ะ และเรื่องสุดท้ายนะคะที่คิดว่าสำคัญนะก็คือเรื่องของ part of speech นะคะ อย่างเช่นคำว่า success นะ success แปลว่าความสำเร็จ ถูกไหมคะ ถ้าเราบอกว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยประสบความสำเร็จ เราจะใช้เป็น adjective ก็คือสิ่งนี้มัน successful แต่ถ้าเราทำสิ่งนี้อย่างประสบความสำเร็จ เราจะใช้เป็น adverb ก็คือใช้คำว่า successfully นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไทยเนี่ยเวลาจำคำศัพท์เนี่ยจะไม่ค่อยจำว่าคำนี้เป็น noun คำนี้เป็น verb คำนี้เป็น adjective เพราะฉะนั้นจะมีการพูดหรือว่าการเขียนให้มันวนๆกัน แล้วก็ผิดๆเต็มไปหมด การท่องศัพท์อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะเราต้องพยายามโฟกัสกับเรื่องของ part of speech ด้วยเพราะมันมีผลกับการเขียนของเรา และทั้งหมดนั้นก็คือ 5 topic หลักๆ ที่เราจะพบบ่อยว่าเราอาจจะผิดบ่อย หรือว่ามันมีความสำคัญมากๆ ในการใช้ writing เพื่อการเขียน IELTS ทั้ง task 1 และ task 2 นะคะ ถ้าน้องๆสนใจเนี่ยอยากจะให้พี่เนี่ยมาสอนเรื่องไหนนะคะ ก็สามารถที่จะบอกกันมาได้เลยนะคะ ที่คอมเมนต์เนาะแล้วก็เดี๋ยวพี่จะดูว่าน้องๆเนี่ยอยากเรียนเรื่องไหนกันนะหรือว่าติดปัญหาเรื่องไหนลองเขียนแล้วมันติดค่ะเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับนะ IELTS ไม่ว่าจะเป็น writing speaking อะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็สามารถส่งมาได้เลยค่ะ